เหรียญเสมาพระแท่นศิลาอาสน์รุ่นแรกขอบเลื่อยฉลุจังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญเสมาพระแท่นศิลาอาสน์รุ่นแรกมีน้อยมาก คนพื้นที่ชาวเมืองอุตรดิตถ์เล่นหากันมานานแล้ว ทั้งยังเชื่อว่าสร้างไว้ตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อฮวบวัดสามัคยาราม และเกจิเก่งๆอีกหลายท่าน เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้ด้วย พระแท่นศิลาอาสน์เป็นพุทธเจดีย์เช่นเดียวกับพระแท่นดงรัง เป็นที่เชื่อกันมาแต่โบราณว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ ได้เสด็จมาประทับนั่งบนพระแท่นแห่งนี้ เพื่อเจริญภาวนา และได้โปรดสัตว์ ซึ่งแสดงว่าพระแท่นศิลาอาสน์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างต่อเนื่องในพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน และในหนังสือพระราชพงศาวดารกล่าวว่า ในรัชสมัยพระเจ้าบรมโกศพระองค์ได้เสด็จมานมัสการพระแท่นศิลาอาสน์แห่งนี้ด้วย ปัจจุบันวัดพระแท่นศิลาอาสน์เป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วไปอย่างกว้างขวาง เหรียญพระแท่นศิลาอาสน์เหรียญนี้รุ่นแรก สวยมาก สวยเดิมๆ ผิวไฟแดงๆ ห่วงเดิมอยู่ครบ บูชาเป็นเมตตา มีโชคลาภ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก เหรียญสวยเริ่มหายากแล้วนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ